ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อการเทวีนะคะ แต่ตลอดเวลาเนี่ยเพื่อนจะเรียกว่าบานเทวี เพราะว่าหน้าเนี่ยกลมบานมาก พอวันนี้เนี่ยได้มาเจอนวัตกรรมใหม่ตัวนี้นะคะ LIFTERA เป็นหนึ่งในแบบ HIFU นะคะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ก็จะสังเกตเห็นว่าความบานเทวีก็จะหายไปละ คือตรงนี้น่าจะมีกรอบเป็น vshape ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตอนก่อนทำเนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่ทำเนี่ยบอกว่าให้การลองเช็คซิว่าหน้าเป็นยังไง ตอนจับเนี่ยก็คือน่าจะแบบเหมือนจิ้มไปแล้วก็คือเหลวๆนะคะ ตอนนี้ก็คือตึงแน่นกลับมา ตอนนี้ที่ออกมานี่คือหน้าสดหน้าจริงเลยนะคะ ตอนทำเนี่ยตอนแรกก็เคยได้ยินว่า HIFU เจ็บ แต่พอเข้าไปทำแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้มีความรู้สึกว่าเจ็บเลย เพราะว่ามันจะค่อยๆยิงค่ะ ทีละนิดทีละช็อตทีละช็อต แล้วค่อยๆยกตรงที่เรา มีปัญหาจนเราพึงพอใจนะคะ ก็คือของการเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่ามีปัญหาว่าเหมือน baby fat เนาะแก้มตรงนี้ก็มีมีแก้มแล้วก็อ้วนลงมา ตอนนี้นี่นะคะหายไปละเรียบเนียน มีกรอบหน้าชัดเจน คือมั่นใจในนวัตกรรมตัวนี้มาก จริงๆการอยู่ที่เชียงใหม่ แต่วันนี้บินมาทำตัว LIFTERA โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนะคะ นอกจากว่า หน้าจะเรียวกระชับขึ้นแล้วนะคะ สามารถยิงริ้วรอยนะคะ ตีนกาทำได้ทำให้หน้าเรียบตึงขึ้น แล้วที่เห็นเลยก็คือหน้าจะใสขึ้น ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามการทำ LIFTERA ครั้งนี้ของการนะคะ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันท้ายคลิปนี้เลยค่ะ